สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moo Money Online นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาอัปเดตตัวของเว็บไซต์ Mega Gamer นะครับผมก็ตัวนี้ก็ผมได้ลงไปแล้วรอบหนึ่งนะประมาณสักอาทิตย์ที่แล้วนะครับก็ใครที่ยังสมัครไม่เป็นนะครับหรือว่า ไม่รู้วิธีการเคลมเดี๋ยวผมจะทิ้งวิธีการสอน ในคลิปที่แล้วไว้ให้นะครับเพราะว่าคลิปนั้นเป็นค่อนข้างละเอียดเลยทีเดียวนะครับผมเว็บไซต์ตัวนี้ก็จะมาอัปเดตการถอนนะครับผมได้ทำการถอนเหรียญ USDT ไปนะครับผมก็เข้าสู่กระเป๋า Faucetpay นะครับ เช่นตรงนี้นะครับ Mega Gamer นะครับถอนเข้า 1.0 USDT หรือประมาณ 37 บาทนั่นเองนะครับผมตัวนี้ก็ จะใช้เวลาเข้า พอสมควรเลยนะครับก็ของผมอยู่ที่ประมาณ 1 วันเนาะแต่ถ้าจำนวนน้อยๆนะครับมันก็จะเข้าง่ายนั่นเองนะครับผม ในส่วนนี้นะครับผมวิธีการถอนนะใครที่อยากจะถอนเข้า Faucetpay นะครับก็ให้เพื่อนใส่อีเมลตรงนี้นะครับอีเมลที่เรากระเป๋าสมัครกระเป๋า Faucetpay นั่นเองนะครับหลังจากนั้นก็ให้เพื่อนเลือกเหรียญที่ต้องการถอนนะอย่างเช่นผมเลือกเป็น USDT ไปนะครับรอบที่แล้วผมถอนไปประมาณ 100,000 แต้มนะครับ 100,000 แต้มก็จะเท่ากับ 1 USDT นะครับหลังจากนั้นให้เพื่อนนะครับขั้นต่ำของเขาอยู่ที่ 100เนาะก็คือเคลมครั้งเดียวสามารถถอนได้แล้วนะครับผมก็ใส่ไปตามจำนวนที่เพื่อนมีเนาะหลังจากนั้นก็กดคำว่า withdraw ตรงนี้นะครับถ้าขึ้นคำว่า complete แบบนี้นะครับแสดงว่าเหรียญเข้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าขึ้นเป็นคำว่า pending นะครับก็ให้เพื่อนรอสักประมาณถ้าจำนวนน้อยจะรอแป๊บเดียวเนาะไม่เกินครึ่งชั่วโมงแต่ถ้า จำนวนเยอะนะครับมันก็จะรอเป็นวันนิดนึงนะครับผมโอเคทีนี้ วิธีการที่จะได้รับเหรียญเยอะนะครับเทคนิคที่ เพื่อนๆหลายคนใช้กันก็คือไปที่ตรงนี้นะครับ Leaderboard ตรงนี้นะครับมันจะมีในส่วนของการแข่งขันกันทุกอาทิตย์นะครับผมตรงนี้ก็เหลืออีกประมาณ2วันนะครับมันจะแข่งขันกันจบ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ก็คือครบ1อาทิตย์พอดีนะครับแล้วก็จะมาสรุปกันว่าใครได้เยอะที่สุดนะครับอย่างเช่น referral ตรงนี้นะครับ อย่างเช่น referral ถ้าสมมุติว่าใครเชิญเพื่อนได้เยอะนะครับนี่สมมติว่าคนนี้นะคนแรกเชิญเพื่อนได้96นะครับ เขาก็จะได้ประมาณ10 ล้านนะครับประมาณ10ประมาณ1ล้าน1ล้านก็จะเท่ากับ10 USDT นะครับผมถ้าเป็น 500,000 ก็จะอยู่ที่5 USDT นะครับประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ในส่วนต่อไป PTC ถ้าใครทำ PTC ได้เยอะนะครับอย่างเช่นคนนี้ทำได้195นะครับทำไม195ตรงนี้มัน เท่ากันแต่คนนี้ทำไมอยู่อันที่2นะครับเพราะว่าคนนี้เขาขึ้นมาก่อนหมายถึงว่าเขาทำครบก่อนนะครับเขาก็เลยได้ก่อนนั่นเองนะครับผม ก็จะอยู่ที่ประมาณ 100,000 100,000 ก็จะเท่ากับประมาณ30 37 บาทนะครับณตอนนี้นะครับ โอเค ก็ short link นะครับใครทำเยอะนะครับก็จะได้เหรียญแบบนี้ไปนะครับ นี่ก็จะเป็น3 USDT หรือว่าประมาณ120 บาทนะครับผม นะครับแล้วก็ทำ faucet นะครับ ใครทำได้มากที่สุดก็จะได้แบบนี้ไปนะครับผม นี่ Offer Wall นะครับก็เหมือนกันใครทำได้มากสุดก็จะได้รับตรงนี้ไปนั่นเองนะครับก็ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆนะว่าทำตรงไหนได้มากนะ บางคนก็ทำได้ครบทั้ง 3 อย่างเลยนะครับก็ติดอันดับทั้ง 3 ตัวเลยก็เวลาการถอนมันจะได้เยอะนั่นเองนะครับผมในส่วนต่อไปนะผมก็จะเป็นในส่วนของ Referral นะครับที่จะได้รับเหรียญเยอะเนาะ ตรงนี้นะครับก็เป็นการ เชิญเพื่อนเหมือนกันนะครับแล้วก็เอาลิงก์ตรงนี้นะครับไปเชิญเพื่อนเนาะในกลุ่ม LINE หรือว่าใน Facebook ที่เขาทำเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็เวลาการเคลมของเพื่อนๆนะครับก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นจากเพื่อนประมาณ 10% นั่นเองนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเพื่อนๆที่มาต่อผมเนาะนะครับก็จะได้ ประมาณนี้นะครับเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับผมไม่ได้เยอะเท่าไหร่แต่ก็ถ้าหลายคนก็จะเยอะพอสมควรเลยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆสำหรับยูทูบเบอร์นะครับหรือว่าคนที่สายเชิญเพื่อนนะครับผมจะประมาณนี้นะครับแล้วก็ตรงอีกส่วนหนึ่งก็คือตรงนี้ Challenge นะครับ Challenge ตรงนี้ก็ได้รับเหรียญเหมือนกันแต่อาจจะไม่เยอะมากเนาะก็คือเป็นกิจกรรมประจำวันอย่างเช่นตรงนี้ทำ BTC ครบ10 ครั้ง เราจะได้50เหรียญจะได้10ประสบการณ์ประมาณนี้นะครับอย่างเช่นตรงนี้ทำตัวของ ลิงก์เคมนะครับเคมได้40 ครั้งก็จะได้รับ 1,000 แล้วก็ได้ประสบการณ์ประมาณ30 แต้มแบบนี้นั่นเองนะตรงนี้ก็จะขึ้นให้ทุกวันนะเพื่อนๆสามารถเข้ามาทำกันได้นะครับส่วนเหรียญมันก็จะโชว์ข้างบนนี้นะครับ เหรียญมันก็จะโชว์ประมาณนี้ ให้นะครับว่าในกระเป๋าของเรามีเท่าไหร่นะครับเราสามารถถอนได้เท่าไหร่นั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นวิธีการที่จะได้รับเหรียญเยอะนะครับส่วน Faucet ก็ตรงนี้ผมก็ได้สอนไปแล้วนะเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูใต้คลิปได้เลยนะครับส่วน Daily Reward ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็รับ ทุกวันนะครับผมอย่างเช่นตรงนี้ เขาบอกว่าต้องทำ PTC อย่างน้อย 3 ครั้งถึงจะกด Daily Bonus ตรงนี้ได้นั่นเองนะครับผมก็ทำตามขั้นตอนเขาได้เลยนะครับผมโอเคก็เว็บไซต์ตัวนี้ก็จะมาสั้นๆเนาะก็จะมาอัปเดตการถอนแล้วก็เทคนิคเล็กๆน้อยๆสำหรับคนที่อยากได้รับเหรียญเพิ่มนะครับผมโอเคก็จะประมาณนี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ